ครับกลับมาที่ข้อมูล air quality กันนะครับ ก็ผมพิมพ์คำว่า air quality ไปนะครับกด run ก็จะเห็นว่านี่คือข้อมูล air quality นะครับ ผมสร้างตัว duplicate ขึ้นมาแล้วกันนะครับ ชื่อว่า air เฉยๆนะครับ เท่ากับ air quality แบบนี้นะครับ กด run ก็เป็นแบบนี้นะครับ ลองมาดูข้อมูลของตัว air นะครับผมต้องการดูว่ามันมีคอลัมน์อะไรบ้างนะครับ ก็เข้าผมใช้คำว่า col names นะครับ air เพื่อดูว่าข้อมูล air ตัวนี้มีคอลัมน์อะไรบ้าง มี ozone มี solar.r มี wind มี temp มี month แล้วก็มี day นะครับ ก็คำถามของผมก็คือว่า เอ๊ะเราจะหาค่าเฉลี่ยของโอโซนเพียงอย่างเดียวเนี่ยได้อย่างไรนะครับ สมมติว่าผมหาโอโซนพิมพ์อย่างเฉยๆอย่างเงี้ยได้ไหมนะครับ ก็กด run พบว่ามันไม่พบคำว่าโอโซนนะครับ เพราะโอโซนเนี่ยเป็นคอลัมน์ 1 ในวัตถุที่ชื่อว่า air นะครับ การที่จะเข้าสู่ตัวโอโซนนี้นะครับ เราต้องบอกก่อนว่าใน Data Set ที่ชื่อว่า air นะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายดอลลาร์นะครับ แล้วก็ตามด้วยโอโซนนะครับ air ใน Dataset air นะครับ เราต้องการเลือกคอลัมน์ที่ชื่อว่าโอโซนนะครับ ถ้าเรารันตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นข้อมูลโอโซนทั้งหมดนะครับ เราสามารถที่จะเซฟตัวนี้ได้เหมือนกันครับ ผมชื่อ air ozone แบบนี้นะครับ ก็สามารถเซฟเป็นตัวเวกเตอร์ตัวใหม่นะครับ ก็จะเห็นทางขวาว่า air ozone นั้นเป็นเวกเตอร์แบบนี้นะครับ สมมุติว่าผมต้องการหาค่าเฉลี่ยของ air ozone นะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ใช้คำสั่งคำว่า mean นะครับ air ozone แบบนี้นะครับ ก็จะสามารถหาค่าเฉลี่ยได้นะครับ แต่เนื่องจากว่ามันมีข้อมูล missing data อยู่นะครับ เราจะเห็นว่ามี NA เต็มไปหมดเลยนะครับในการที่จะข้ามตัว missing data และหาค่าเฉลี่ยเฉพาะตัวคงที่เหลืออยู่นะครับ เราต้องใส่ตัว attribute เพิ่มargument เพิ่มเติมว่า na.rm นะครับ ก็คือ missing remove นะครับ เท่ากับ true นะครับ true ต้องเป็นตัวใหญ่ทั้งหมดนะครับ แล้วกด run แบบนี้ก็จะออกมานะครับ หรือบางทีนะครับไม่ต้องใส่คำว่า true ทั้งหมดก็ได้นะครับ ใส่ตัว t ตัวใหญ่ตัวเดียวนะครับ มันก็รับตรงนี้เหมือนกัน false นะครับ ก็ใส่ false false แบบนี้ก็ได้ หรือว่า f เฉยๆ แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ใส่ true อย่างนี้ก่อนนะครับ ถ้าเราต้องการหา SD นะครับ ก็ ใช้คำสั่ง sd นะครับ แบบนี้ แล้วก็กด run ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือหา SD นะครับ สมมติว่าเราต้องการที่จะหาค่า mean ของทุกคอลัมน์ล่ะนะครับ ก็มีคำสั่งที่ชื่อว่า col means นะครับ แล้วก็ air นะครับของ dataset air กด run นะครับ ก็พบว่าทุกตัวเนี่ยจะออกเป็นค่าเฉลี่ยของแต่ละคอลัมน์นะครับ เพียงแค่ว่าเราต้องใส่ na.rm เท่ากับ true เช่นเดียวกันนะครับ เพื่อที่จะหาค่าเฉลี่ยของโอโซนและโซล่าได้นะครับคำสั่งอื่นมีไหมนะครับ ก็มียกตัวอย่างเช่นคำสั่ง col sums นะครับ คือหาผลรวมทั้งหมดนะครับอของผลรวมของทุกๆค่าในคอลัมน์นะครับ ก็หาได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วต้องการหา SD ของทุกๆคอลัมน์ทำอย่างไรนะครับ มันไม่มีคำสั่งโดยตรงแบบนี้นะครับ เราต้องใช้คำสั่งที่ชื่อว่า apply ก่อนนะครับ apply คือการแบ่ง data set นะครับ แบ่ง data set ออกมา ซึ่ง data set ตัวนี้ผมใช้ data set air นะครับ แบ่งแบบไหนนะครับ argument ที่ 2 จะบอกว่าถ้าใส่หมายเลข1คือแบ่งเป็นทีละแถวทีละแถวทีละแถว ถ้าใส่2เนี่ยคือแบ่งเป็นทีละคอลัมน์ทีละคอลัมน์ทีละคอลัมน์นะครับ เราเลือกที่หาเลือกตัว 2 นะครับหรือเราต้องการหา SD ของแต่ละคอลัมน์แต่ละคอลัมน์นะครับ เราก็ใส่ SD ลงไปอย่างนี้นะครับ คือใน Dataset ที่ชื่อว่า air นะ แบ่งตามคอลัมน์แต่ละคอลัมน์เนี่ย แล้วแต่ละคอลัมน์นั้นเราจะหา SD นะครับ เราสามารถ run ได้ ก็จะพบ SD ของแต่ละคอลัมน์นะครับ เพียงแค่ว่ามันก็ยังมีปัญหาเรื่อง missing data อยู่นะครับ เราก็สามารถใส่ na.rm เท่ากับ true ตามหลังได้เช่นเดียวกันนะครับ เพื่อจะเป็นส่วนขยายของฟังก์ชัน sd นะครับ กด run ก็ออกมาแบบนี้นะครับ ก็คำสั่ง apply แล้วนะครับ เราสามารถหา help page ของคำสั่งต่างๆได้นะครับคำสั่ง mean นะครับ ก็หาได้เราใส่ question mark นำหน้านะครับ แล้วตามด้วยฟังก์ชันนะครับ คุณก็จะเห็นตัว help page ทางด้านขวาล่างนะครับ sd ก็หาได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือ apply นะครับคำสั่งอื่นๆ ก็จะมีคำสั่ง sum นะครับ ก็สามารถหาได้คำสั่ง range นะครับ range คือหาค่าต่ำสุดและสูงสุดนะครับ ซึ่งก็สามารถแยกเป็นคำสั่ง min นะครับ แล้วก็คำสั่ง max ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับ ก็อันนี้คือdescriptive stat นะครับของคอลัมน์ต่างๆใน dataset นะครับ ถามว่า เอ๊เราจะใช้ R เป็นเครื่องคิดเลขได้หรือเปล่า โอ้ใช้ได้ครับ ใช้ได้อย่างดีเลยแหละนะครับยกตัวอย่างเช่น อย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่แรกนะครับ ว่าสมมุติผมหา 50บวก70 นะครับ ก็รันได้นะครับ กดรัน ก็จะเป็น 120 นะครับตะกี้ผมแอบใช้ Control Enter นะครับ สามารถใส่วงเล็บได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น 50 บวก 70 แล้วทั้งหมดหารด้วย 2 นะครับ กด run ก็จะเป็น 60 นะครับ ให้มันซับซ้อนขึ้นได้ไหม ได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่น 50 บวก 70 คูณ 2 แล้วก็หาร 2 นะครับแน่นอนครับตามคอมพิวเตอร์มันจะทำคูณกับหารก่อนด้วยก่อนบวกกับลบนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใส่วงเล็บนะครับ อันนี้ก็คือมันจะทำ70คูณ2ก่อนเป็น 140 นะครับ แล้วนำไปบวกกับ 50 เป็น 190 นะครับ แล้วหารด้วย 2 ก็จะเป็น 95 นั่นเองนะครับถามว่าจำเป็นจะต้องเป็นตัวเลขเดี่ยวๆอย่างเดียวไหม ไม่ใช่นะครับ ผมก็สามารถเอา air ozone แบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็บวกด้วย 20แล้วหารด้วย 2 อย่างเงี้ยนะครับ ก็ทำได้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็มันก็จะเอาค่าของโอโซนทุกตัวเนี่ยนะครับ ทุกเคสเนี่ยมาบวกด้วย 20 แล้วเอาของทุกตัวนั้นผลลัพธ์หลังจากบวก 20 แล้วก็มาหาร 2 อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวไหนที่เป็น NA มันก็จะออก NA ไปนะครับ กรณียกกำลังนะครับเราก็ใส่เครื่องหมายหมวกแหลมเนี่ยนะครับ สมมติ 2 ยกกำลัง 3 นะครับ ควรจะออกมาเป็น 8 นะครับ square root หาได้ไหม ได้นะครับ square root 4 นะครับ ซึ่งควรจะเท่ากับ 2 เนาะนะครับ ถ้าเราต้องการหารากที่ 3 รากที่ 4 ล่ะนะครับ ก็ทำได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น 8 ก็ต้องใส่ยกกำลังนะครับ1ส่วน3เพื่อหารากที่ 3 ของ 8 นะครับ ซึ่งควรเท่ากับ 2 นะครับ ข้อมูลที่หลังจากบวกเลขอะไรไปแล้วนะครับ ก็สามารถเซฟไปใน Object ได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่น x เท่ากับ 50บวก70 นะครับ ก็รันออกมา x จะต้องเท่ากับ 120 ใช่ไหมครับ เราลองพิมพ์ x เข้าไปดูนะครับ จากมุมซ้ายล่างก็คือ 120 นั่นแหละนะครับ เห็นด้านขวาด้วย 120 นะครับ แล้วเราสามารถทำอะไรพิสดารแบบนี้ได้ไหม x เท่ากับ x หาร 2 นะครับ อันนี้มันไม่ใช่การแก้สมการนะครับ อันนี้เนี่ยมันจะเกณฑ์การที่เอา x มาหารด้วย 2 ก่อนนะครับ x มาหารด้วย 2 ก่อน แล้วมันจะ assign ไปแทนตัว x เดิมนะครับ ก็คือ x ตอนนี้เท่ากับ 120 หาร 2 คือ 60 ใช่ไหมครับ เราเอาเลข 60 นี้ไปจดจำในค่า x อีกทีหนึ่งนะครับ สมมติผมรันตัวนี้ขึ้นมานะครับ ค่า x ที่ได้นะครับ จะดูจากมุมขวาบนเนี่ย คือ x จะกลายเป็น 60 นะครับ คือมันจะ evaluate นะครับ ประเมินผลทางขวาก่อนนะครับ แล้วเอาผลที่ได้ทางขวาเนี่ยไปใส่ค่าที่เราต้องการจะแทนในทางซ้ายนั่นเองนะครับ และเราสามารถใน R ก็จะมีค่าคงที่ต่างๆนะครับ อย่างเช่น pi pi นะครับเท่ากับ 3.14 อะไรก็ว่าไปนะครับ exponential นะครับ 2.7 กว่าๆเนี่ย เราสามารถหาด้วยใช้คำสั่ง exp นะครับ ก็คือ e ยกกำลังด้วย 1 นะครับ exponential ตัวนี้นะครับ ก็กด run ก็จะเป็น 2.1718 นะครับ ซึ่งค่านี้เนี่ยคือค่า e นะครับ ถ้าเราต้องการหาเศษคงเหลือล่ะนะครับ ยกตัวอย่างเช่น8หาร 3 มันจะมีเศษเท่าไหร่นะครับ ถ้า 8 หาร 3 อย่างเงี้ย มันก็จะออกมาเป็น 2.667 ใช่ไหมครับ แต่เราต้องการหาเศษส่วนนะครับ คือเอา 8 หาร 3 มาได้จำนวนเต็มเท่าไหร่ แล้วก็เศษส่วนเท่าไหร่นะครับ ก็8 แล้วก็ เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์2ครั้ง แล้วก็ 3 นะครับ กด run ก็จะได้เป็น 2 ตัวนี้นะครับ สามารถหาตัวhelp page ของตัวนี้ได้เช่นกันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ arithmetic operator นะครับ ก็คือใส่เครื่องหมาย question mark แล้วก็ใส่เปอร์เซ็นต์2อันในคำพูดนะครับ ก็จะมี help page ของตัวนี้มีตัวล่างด้วยนะครับ ก็คือสมมติเราลอง 8% forward slash เปอร์เซ็นต์3นะครับ แล้วลองกด run ดูนะครับ มันจะได้เท่ากับ 2 คือมันจะเอาได้จำนวน 8 หาร 3 ได้จำนวนเต็มเท่าไหร่ ก็จะบอกมาก็คือ 2 นะครับ แล้วก็ด้านบนตัวนี้ก็คือเศษ2ส่วน3อีกนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ R เนี่ยสามารถที่จะประเมินได้ว่าค่าไหนน้อยกว่ามากกว่าเท่ากันไม่เท่ากันได้นะครับ ซึ่งสิ่งนี้สำคัญมากสำหรับการเขียนโปรแกรมนะครับ แต่ว่าเราดูภาพรวมก่อนแล้วกันนะครับ สมมุติผมใส่ว่า 20 มากกว่า 5 นี่คือถาม R ว่าเรื่องนี้มันจริงหรือไม่จริงนะครับ เรากด run มันก็จะบอกว่า true 20 มันมากกว่า 5 จริงๆนะครับ สมมุติเราให้ x assign เป็น 7 นะครับ แล้วเราบอกว่า x เนี่ยน้อยกว่า 7 หรือเปล่านะครับ มันก็ควรจะบอกว่า false นะครับ เนื่องจาก x เป็น 7 มันไม่ได้น้อยกว่า 7 มันเท่ากับ 7 นะครับ แล้วเราต้องการเช็คว่า x เนี่ยมันเท่ากับ 7 หรือเปล่านะครับ เราก็ต้องใส่เครื่องหมายเท่ากับ 2 อันนะครับ เพื่อถามมันว่า x เนี่ยไม่เท่ากับ 7 จริง x เท่ากับ 7 จริงไหมนะครับ กด run ก็คือใช่ true นะครับ แล้ว x มันไม่เท่ากับ 7 หรือเปล่านะครับ ก็คือเครื่องหมายตกใจกับเท่ากับ ก็คือหมายความว่าไม่เท่ากันนะครับ ถาม x ว่า x มันไม่เท่ากับ 7 หรือเปล่านะครับ กด run ก็คือ false คือเฮ้ย ไม่ถูกต้องนะที่คุณจะอ้างว่า x ไม่เท่ากับ 7 จริงๆแล้ว x มันเท่ากับ 7 นะครับ โอเคนะครับ เราสามารถทำหลาย ๆ ตัวพร้อมกันได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น air dollar sign ozone นะครับ มากกว่าเท่าไหร่อ่ะ มากกว่า 20 แล้วกันนะครับ กด run ก็จะสังเกตว่าบางค่าก็เป็น true นะครับ มันมากกว่า 20 จริงนะครับ บางค่าก็จะเป็น false นะครับ ซึ่งมันน้อยกว่า 20 จริงๆนั่นแหละนะครับ โอเคนะครับ เราสามารถทำเงื่อนไขที่มันซับซ้อนได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น air ozone เนี่ยมันอยู่ระหว่าง 20 และนะครับ และคือ and นะครับ 30 ก็คือว่าเราต้องการค่าที่มันอยู่ระหว่าง 20 และ 30 นะครับ เราสามารถกด run ได้นะครับ เพื่อจะดูว่าค่าตรงนี้อยู่ระหว่าง 20 กับ 30 ค่าตรงนี้คือน้อยกว่า 20 หรือมากกว่า 30 ไอตัวที่มันเป็น false นะครับ ตัวที่มันเป็น true คือมันอยู่ระหว่าง 20 กับ 30 นั่นเองนะครับ เรามีเครื่องหมาย and นะครับ มีเครื่องหมาย or นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการ temperature นะครับ มากกว่า 90 แล้วก็ wind นะครับ มากกว่า เราต้องการดูว่าเคสไหนที่ temperature เนี่ยสูงกว่า 90 และ wind สูงกว่า 15 นะครับ คือวันที่อากาศทั้งร้อนแล้วก็ลมแรงนะครับ ก็กด run ไปนะครับ ก็พบว่าบางคอลัมน์เป็น true บางคอลัมน์เป็น false นะครับ เราสามารถที่จะเซฟค่าตรงนี้ได้นะครับ ก็คือ copy ตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วบอกว่า select นะครับ assign ตรงนี้ลงไปนะครับ แล้วกด run ก็ดูว่า select คืออะไรนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกคอลัมน์นะครับเลือกแถวที่ได้ผลดังนี้ก็คือ temp มากกว่า 90 และ wind มากกว่า 15 นะครับ ก็สมมติว่าเราก็ใส่คำว่า air ไป แล้วเราจะเลือก เครื่องหมายbracket นะครับ bracket หรือว่าวงเล็บเหลี่ยมเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัวที่เราจะคัดเลือกนะครับ เราแล้วไอ้ตัวนี้ air เนื่องจากมันเป็น data set เนี่ยมันมี 2 dimension ใช่ไหมครับ ก็คือมีแถวและก็มีคอลัมน์นะครับ dimension ที่1เนี่ยจะเป็นแถว ก็คือใน apply เนี่ย1คือเท่ากับแถวนะครับ แล้ว 2 ก็คือคอลัมน์นะครับ เราจะเลือกแถวนะครับตามคำสั่ง select นะครับ ก็คือว่าเราจะเลือกแถวที่มันมี air temperature มากกว่า 90 แล้วก็ wind มากกว่า 15 นะครับ กด run เพื่อจะโชว์ตรงนี้ขึ้นมานะครับ temp a air temp มากกว่า 90 และ wind มากกว่า 15 นะครับ ใช่ไหม A เหมือนมันไม่ใช่ เพราะว่า temp ตรงนี้มัน 61 เนาะ อ๋อ หรือนะครับ air temp มากกว่า 90 หรือ wind มากกว่า 15 นะครับ คือมีอันใดอันหนึ่งใช่เนี่ยมันก็จะใช่ อันนี้ wind 20 นะครับ มากกว่า 15 ถูกต้อง อันนี้ wind 18 มากกว่า 15 ถูกต้องนะครับ อันนี้ถึงแม้ wind เท่ากับ 10 นะครับ แต่ว่า temperature สูงกว่า 90 อันนี้ถูกต้องเข้ามานะครับ อ่ะ ถ้าสมมุติผมเปลี่ยนนะครับ select ก็คือต้องการวันที่ลมทั้งแรงและอุณหภูมิสูงนะครับ ก็กด run ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ไม่มีสักแถวเลยนะครับ เป็น0นะ โอเคนะครับ แล้วถ้าเกิดผมต้องการผลตรงกันข้ามล่ะนะครับ ก็คือว่า ผมต้องการเลือกวันที่ อุณหภูมิสูงกว่า 50 นะครับ ผมต้องการวันที่ตรงกันข้ามกับวันที่อุณหภูมิสูงกว่า 50 และลมมากกว่า 15 ก็คือผมต้องการวันที่ ผมจะเลือกวันที่อุณหภูมิต่ำกว่า 50 หรือลมน้อยกว่า 15 นะครับ ก็คือผมสามารถใส่ตัว not เข้าไปข้างหน้าได้นะครับ เพื่ออะไรกับ true เป็น false กับ false เป็น true อย่างเงี้ยนะครับ โดยการใส่ตัวเครื่องหมายอัศเจรีตรงนี้เข้าไปนะครับ เพื่อกลับด้านได้นะครับ รันตัวนี้แล้วก็ air select แบบนี้นะครับ ก็จะได้แบบนี้มานะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ถามว่าเครื่องหมาย and เครื่องหมายหรือว่าเครื่องหมายอัศเจรีเนี่ยมันใช้การยังไงนะครับเดี๋ยวผมลองเขียนให้ดูแล้วกันนะครับ ก็ถ้าเกิดเรามีต้องการอย่างเช่นมีก้อนนี้นะครับ ผมขอเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วกัน ล้างก่อนนะครับ ก็สมมุติมีก้อนนี้นะครับ แล้ว and ก้อนนี้นะครับ ถ้าเกิดตรงนี้เป็น true เป็น true ผลที่ได้ควรจะเป็น true ถูกไหมครับ ถ้าเป็น true เป็น false ผลที่ได้ก็ควรจะเป็น and จะเป็นอะไรเอ่ย and ก็จะเป็น false นะครับ คือต้องถูกต้องทั้งคู่นะครับ false true เป็น false แล้วก็ false false ก็จะเป็น false เหมือนกันนะครับ แล้วถ้าเป็นหรือล่ะนะครับ ถ้าถูกหรือถูกมันคือถูกนะครับ ถูกหรือผิดนะครับ มันก็คือถูกนะครับ อันใดอันหนึงถูกมันใช้นะครับ ผิดหรือถูกก็เป็นถูกอยู่ดีนะครับ แล้วก็ถ้าผิดทั้งคู่ล่ะนะครับ เครื่องหมายหรือก็จะไม่ผ่านแบบนี้นะครับ ส่วนเครื่องหมายอัศเจรีนะครับ ก็คือกลับด้าน ถ้าอัศเจรี false มันก็จะเป็นถูก อัศเจรีถูก ก็จะกลายเป็น false แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ กลับไปที่โปรแกรม R นะครับ โอเค เราสามารถที่จะสร้างเวกเตอร์ขึ้นมาได้นะครับ เวกเตอร์หมายความว่ามันเป็นข้อมูลที่มัน stack กันนะครับ เรียงเรียงเรียงกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมต้องการให้มีเวกเตอร์หนึ่งนะครับ มี 1 3 5 แบบนี้นะครับ คือผมต้องการที่จะ select air quality แถวที่ 1 3 และ 5 นะครับ เราสามารถพิมพ์ 1 3 และ 5 ชนกันแบบนี้ได้ไหมนะครับคำตอบคือไม่ได้ R จะไม่รับรู้นะครับ เราต้องใช้คำสั่ง C นะครับ C คือ concatenate นะครับเพื่อครอบมันไว้ แล้วกดเนี่ย R ก็จะรับรู้ว่าเออเรากำลังสร้างเวกเตอร์ 1 3 และ 5 นะครับ ผมสามารถใส่assign ตัวนี้เป็น select แล้วกันนะครับ แล้วก็ select ตัว row ของ air นะครับ ของ air ก็คือ select 1 3 และ 5 นะครับ กด run นะครับ ก็จะได้ข้อมูลแถวที่ 1 แถวที่ 3 และแถวที่ 5 แบบนี้แบบนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นข้อมูลเรียงกันนะครับ มันสามารถทำได้อย่างไรบ้างนะครับ ก็มีวิธีการสร้างง่าย ๆนะครับสมมุติเราต้องการ 1 2 3 4 5 นะครับ เราก็สามารถใส่1 colon 5 เลยเพื่อให้ R มันสร้างsequence ให้เรา 1 2 3 4 5 นะครับ กด run อย่างนี้ได้นะครับ ผมสร้างอย่างนี้ได้เหมือนกันอย่างเช่น2ถึง8นะครับ มันก็จะ select แถวที่ 2 ถึงแถวที่ 8 ให้เรานะครับ เราสามารถทำเลขกลับหลังได้ไหม ได้เหมือนกันนะครับ8ถึง2นะครับ มันก็จะค่อยเรียง 8 7 6 5 4 3 2 นะครับ กด run นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ 8 7 6 5 4 3 2 ตามลำดับของแต่ละข้อมูลนะครับ แต่ละ element ที่เราใส่เข้าไปให้นะครับ แล้วสมมุติว่าเราต้องการสร้าง sequence แบบเพิ่มไม่ใช่เพิ่มทีละหนึ่งล่ะ อาจจะเพิ่มทีละ3นะครับทำได้อย่างไรนะครับ เราใช้คำสั่ง sequence ได้นะครับ สมมุติเริ่มต้นที่ 2 ไปจนถึงค่าเท่าไหร่ดี90 นะครับ แล้วเพิ่มขึ้นทีละ3นะครับ กด run ก็คือเริ่มต้นที่ 2 นะครับ ไปไปเรื่อยๆจนกระทั่งตัวสุดท้ายเนี่ย ถ้ามันเท่ากับ 90 โอเค ถ้ามันมากกว่า 90 ก็คือไม่แสดงผลแล้วนะครับ แล้วเพิ่มขึ้นทีละ3นะครับ ก็จะเป็น 2 5 8 11 14 อะไรก็แล้วแต่เพิ่มขึ้นทีละ 3 ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงตัวสุดท้ายคือ 89 89 บวกอีก 3 เป็น 92 แต่เนื่องจาก 92 นั้นมันมากกว่า 90 แล้ว มันก็เลือกที่จะไม่โชว์ขึ้นมานะครับ ถอยหลังได้ไหม ได้เหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นsequence เริ่มต้นที่ 100 มาถึง 0 นะครับ แล้วลดลงทีละ 10 นะครับ กด run ก็จะเป็น 190 80 70 60 50 จนกระทั่งถึง 0 นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการตัวเลขซ้ำๆกันล่ะ ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ โดยใช้คำสั่ง rep นะครับ rep ก็คือ repeat นะครับ เราต้องการเลข 8 ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ ก็คือเลข 8 3 ครั้ง กด run นะครับ ก็จะเป็น 888 แบบนี้นะครับ ใส่ NA missing ได้ไหม 3 ครั้งได้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สามารถรวมกันได้หรือเปล่า อย่างเช่น concatenate ref 8 3 แล้วก็ sequence 1 ถึง 10 เพิ่มขึ้นทีละ 2 อย่างเงี้ยนะครับ ก็ทำได้นะครับ ก็จะเป็น 888 3 ครั้ง แล้วก็ตามด้วย sequence คือ 13579 แบบนี้นะครับ ทำได้นะครับ หรือเราจะสร้างตัวแปรใหม่นะครับ ในข้อมูล air นะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมสร้างกรุ๊ปขึ้นมาโดยที่ ตัวแปรกรุ๊ปขึ้นมาโดยที่เป็น มี 1 ทั้งหมด 100 ตัวนะครับ เนื่องจากว่า 100 วันแรกอยู่ในกลุ่มที่ 1 นะครับ แล้วก็มีกลุ่มที่ 2 ทั้งหมด 53 ตัวนะครับ สร้างแบบนี้ขึ้นมาก็ทำได้นะครับ ตัวแปรกรุ๊ปก็จะมี 1 100 ครั้ง แล้วก็เลข 2 อีก 53 ครั้งนะครับ แล้วเราก็ใส่ไปเลยนะครับว่า air นะครับ dollar sign group เท่ากับ group กด run นะครับ แล้วเราก็ลองเช็คข้อมูลตัว air นี้ดูนะครับ ก็จะมีกรุ๊ปด้านหลังอย่างนี้ หมายเลข1ทั้งหมด 100 ครั้ง แล้วก็ พอเป็นเคสที่ 101 ก็จะกลายเป็นเลข 2 อีกทั้งหมด 53 ครั้งแบบนี้นะครับ ก็คือเราสร้างตัวแปรใหม่แนบเข้าไปในตัวแปรกรุ๊ปได้เลยนะครับ ก็คือใส่คำสั่ง dollar sign group นะครับ เนื่องจากว่า dollar sign group เนี่ย ของ air มันยังไม่มีอยู่นะครับ มันถูก assign เป็นตัวแปร group ก็คือมันสร้างตัวแปรใหม่เข้าไปใน dataset เลยนะครับ นอกจากคำสั่งนี้คำสั่งอื่นได้ไหมนะครับ ก็ทำได้ผมล้างก่อน air เท่ากับ air quality นะครับ เพื่อ ลบตัว group ออกจากตัว air นะครับ reset ค่าให้เป็นค่าเดิมก่อน นะครับ ผมสามารถสั่ง air เท่ากับคำสั่ง data frame air แล้วก็ group เท่ากับ group แบบนี้ นะครับ ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ กด run เดี๋ยวขออนุญาตเช็คตรงนี้ก่อนว่าตัว group หายไปยังนะครับ ตรงนี้ไม่มีกรุ๊ปแล้วนะครับ เราใส่คำสั่ง data frame นะครับ เพื่อสร้าง data ขึ้นมา data ส่วนแรกก็คือ air นะครับ คือเอา data set air เข้ามา แล้วก็เพิ่มคอลัมน์ group เท่ากับ group ลงไปนะครับ กด run ใหม่ ดู air ซิว่าเป็นไงบ้างนะครับ ก็พบว่ามีตัวแปร group ออกมาแล้ว นะครับ ก็ทำได้หลากหลายแบบวิธีนะครับ โอเคครับ แล้วก็มาพูดถึง help page นิดนึงนะครับ ก็แน่นอนนะครับทุกอย่างใน R คุณสามารถหาได้ใน Google นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ต้องการหา column mean นะครับ ผมก็ลอง search ดู how to find column means in R นะครับ search ใน Google นะครับ ใน Bing อะไรก็ได้เนาะ เนี่ยมันก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ get mean of a column in R นะครับ นู่นนี่นั่นคือสามารถใช้คำสั่ง col mean ก็มีนะครับ ก็ลองหาจาก Google ดูนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณ ใน R เนื่องจากว่ามันเป็นภาษาที่คนใช้กันเยอะมากนะครับ แล้วก็มีคนถามอะไรเยอะแยะ คนตอบก็มีเยอะแยะนะครับ การ search Google เนี่ยค่อนข้างจะง่ายนะครับ คุณสามารถดูจาก help page ได้ไหม ก็ดูได้นะครับ col mean แบบนี้นะครับ ถ้าเราพอรู้นะครับ หรือว่า เราใส่ เครื่องหมาย question mark 2 อันนะครับ แล้วใส่ keyword เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะดูว่า หา ฟังก์ชันใน R นะครับ ในแพ็กเกจต่างๆ ที่เกี่ยวข้องยังไงคำว่า mean มันดูนั่นไปเนาะ มันดูgeneral ไป สมมุติผมต้องการหา reliability นะครับ กด run ดู มันก็จะขึ้นว่าไอตัว reliability เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับแพ็กเกจต่างๆ อย่างไรบ้างนะครับ ก็ลองเข้าไปดูในนี้ได้นะครับ